เปิดบันทึกปิโตรเลียม ตอนโชติช่วงชัชวาล
หลานรู้ไหมไอ้คำว่าโชติช่วงชัชวาลเนี่ยเริ่มใช้สมัยไหน
ไม่รู้เลยครับ มันก็คือแจ่มว้าวใช่ไหมอะลุง
โอ้ยมันแววแววว้าวว้าวอะไรกันเราก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งผ่านมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะสิ
โอ้
บริษัทเชฟรอนนะร่วมมือกับรัฐบาลเริ่มผลิตก๊าซธรรมชาติจากแหล่งเอราวัณแล้วก็ส่งก๊าซผ่านท่อใต้ทะเลขึ้นมาบนบกได้สำเร็จนี่แหละ
โอ้
เขาสำรวจกันมา ยี่สิบ ปีพอเจอก็ยังอีกร่วม สิบ ปีกว่าจะเอาขึ้นมาใช้ได้
ว้าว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 
เอาอีกว้าวอีกแล้ว
เอ๊ะว่าแต่ไอ้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันเอามาทำอะไรอะลุง
ส่วนใหญ่เอาไปผลิตไฟฟ้าใช้ทำให้เราไม่ต้องซื้อน้ำมันเข้ามาทั้งหมดเพื่อมาปั่นไฟไงล่ะไม่งั้นนะค่าไฟแพงตายเลย
ว้าวแจ่มมาดิลุง
เออ
พึ่งตัวเองได้เศรษฐกิจมันก็โชติช่วงชัชวาลนะสิครับ
นั่นแหละคำนั้นแหละแจ่ม
อ๋อ
ขอบคุณข้อมูลจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน และบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด